เวลาสาวๆแบ็คพิงค์ค่ะอยู่ต่างประเทศเนี่ยนอกเกาหลีนี่ดียังไงนะคะ ตอบได้เลยค่ะว่าดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราค่ะจะได้เห็นความเคลื่อนไหวนะ พร้อมกับความสดใสของพวกเธอตลอดเวลาเลยเนาะอย่างล่าสุดเนี่ยน้องลิซ่าค่ะเธอก็มีการมาอัปเดตรูปภาพลงใน ไอ จี อีกแล้วนะคะเตาลิค่ะดูท่าจะชอบฝรั่งเศสมากจริงๆเลยนะ เธอค่ะเคยให้สัมภาษณ์อยู่เหมือนกันค่ะว่าชอบประเทศนี้มากๆเลย ก็เนี่ยค่ะมีการมาลงรูปภาพรัวๆกันเลยทีเดียวนะคะแต่เอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อนนะคะ ดูทรงผมของเธอซะก่อนนะคะ ดูแล้วมันคุ้นๆหรือเปล่า เหมือนกับว่านะคะ จบงานคอนเสิร์ตแล้วเนี่ยก็ออกไปเดินเล่นเลยหรือเปล่าคะนั่น ส่วนหมวกนะคะใบนี้ค่ะ ก็เป็นหมวกใบโปรดของเธอนะคะ จริงๆมีสองลายด้วยกันนะ มองใกล้ๆคือสวยมากๆค่ะ แน่นอนค่ะว่าคนใส่นั้นน่ารักอยู่แล้วนะคะ แม้ว่าจะมีแอบขายของบ้างนิดนึงเนาะ ก็คนเป็น global brand am หลายยี่ห้อมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดก็เป็นของทางซีลีนค่ะ แหวนนี่ก็บูเกอรีนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยช็อตเด็ดค่ะ ภาพสุดท้ายภาพนี้ค่ะ อ่านั่นชีวะใช่ไหมคะ แหมเข้าใจหาพ็อปนะคะ และถ้าใครค่ะอยากจะเจอกันกับน้องลิซ่าแบบใกล้ๆนะคะ ก็ต้องรีบกันหน่อยนะคะ รีบไปช็อปเดนทิสเต้นั่นค่ะ ก็เห็นเขาค่ะมีการมาประกาศนะคะว่าเหลืออีก สาม วันเท่านั้นนะคะ ให้ไปช็อปด่วนๆกันเลยทีเดียวค่ะ ถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้ ก็มีสิทธิ์ค่ะที่จะลุ้น สิบห้า ที่นั่งนะที่ด้านหน้าเวทีค่ะ ในงาน Meet and Greet ค่ะ ได้เจอกันกับน้องลิซ่าที่สยามพารากอนฮอลล์นั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะคะบลิงไทยหลายคนค่ะ ก็ไปกว้านซื้อกันมาเลยนะคะเดนทิสเต้ค่ะ ถ้าเห็นสิ่งนี้แล้วต้องถูกใจแน่ๆเลยเนาะอ่ะแอดก็เอาความเคลื่อนไหวใหม่ๆนะ อัปเดตมาฝากนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า